เกิดมายังไม่เคยบินออกนอกประเทศเลยอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยอัดไว้แบบเป็น memory นี่ก็คือแบบว่า challenge ตัวเองสุดๆเลยว่าแบบออกนอกประเทศครั้งแรกแล้วกูยังเลือกเสือกเลือกเมืองที่เขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษอีก ยากไปอีก สื่อสารยากไปอีก นี่ก็บินกับไหหนานแอร์ไลน์นะ เราก็จะไปดูด้วยว่าสายการบินไหหนานแอร์ไลน์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนเนี้ย ต้องไปโหลดกระเป๋าก่อนทุกคนสรุปก็คือที่นี่แหละ ซึ่งเราจะต้องเดินทาง ไปกับคณะทัวร์กลุ่มนี้ พาสปอร์ตน่ารักไหม การแจกผ้าห่มด้วยนะ อ๋อตอนนี้แอร์เขาก็เริ่มเสิร์ฟอาหารนะครับวันนี้ได้อาหารมาด้วย จะไปดูหน้าตาอาหารกัน ออกมาจากเครื่องแล้วหนาวนะทุกคน ตอนอยู่ในเครื่องคือไม่รู้สึกเลยว่าแบบ หนาวอะไร ออกมาแล้วเย็นสบาย เดี๋ยวเราต้องขึ้น shuttle bus พอมาถึงปุ๊บแล้วใช่เปล่าเขาก็จะให้สแกนตรงนั้น แต่ว่าคือมันสแกนไม่ผ่านอะ เราต้อง ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะ เราต้องมาสกรอกอันนี้ก่อน Arrival Card พอ Arrival Card เสร็จปุ๊บ ให้เราเดินไปช่องตรงForeigner Foreign Passport Holder มันจะมี ช่องต่างชาติกับช่องคนจีน เมื่อกี้ ไปต่อช่องคนจีน คือเราต้องกรอกนี้เสร็จแล้วก็ไปที่ตรง Foreigner ภารกิจตามล่าหากระเป๋า กระเป๋าอยู่ไหนก่อน มัวแต่ตรวจตม.นั่นแหละนานมาก อุ๊ย ไม่เจอนี่ร้องไห้เลยนะ เสื้อผงเสื้อผ้าของอยู่ข้างในนั้นหมดเลยอะ Please ว้ เจอแล้ว เจอแล้วจ้า กระเป๋าฟ้าของฉัน โอ้ยนึกว่าจะไม่ถึง เป็นการโหลดกระเป๋าครั้งแรกในชีวิตทุกคน ไป let's go สแกนกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปที่ Subway หรือรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะครับทุกคน คือเมื่อกี้คือก่อนหน้าที่จะมาเจอตรงเนี้ย คือไปถามเจ้าหน้าที่ แล้วฉันก็พูดภาษาจีนไม่เป็นแก ฉันก็ไม่รู้ว่า มันพูดว่าอะไรอ่ะ ภาษาจีนแบบรถไฟอะเนาะ เปิด Google Translate ช่ำ <laughs> กว่าจะคุยกันได้ก็ 5-10 นาทีอยู่นะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ ซึ่งเรา อ๋อ ใช้บัตรวีซ่า นี่ไงทุกคน ไม่ใช้บัตรเครดิตแตะตื้อตรงนี้ได้เลย Adventure มาก คือขึ้นรถไฟมาแบบมั่วๆทุกคน คือยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปไหน หนึ่งวันพันเรื่องราว หนึ่งวันพันเรื่องราวกูยังไม่รู้ <laughs> มีแต่เรื่องเกิดขึ้น แป๊บหนึ่งตั้งสติก่อน ตอนนี้คือฉันจะไปสถานีอะไรเนี่ย ยังไม่รู้เลย เอออ่ะ โอเคอ่ะ คนเดี๋ยวนะ ต้องไปสถานีอะไรวะเนี่ย มันเขียนว่าอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกสักอัน คนใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ก็พูดง่ายๆคือ Airport Rail Link บ้านเรา แต่ดีดูดิ ความอลัง มันไม่ได้เป็นแบบว่ายืนแบบบ้านเรานะทุกคนนะ แล้วก็มีจอมีอะไรแบบโชว์เวลา นู่นนี่นั่นให้เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกโบกี้ เป็นแบบนี้หมดเลยเห็นไหม แล้วก็เนี่ยโชว์หมดเลย โชว์แบบโชว์นี่หมายถึงว่าโชว์ไฟนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม ไฟก็มันดีมาก มันเชื่อมต่อกับสนามบินตารางจอบนสนามบินตอนนี้แบบเรียลไทม์ซึ่งบ้านเราตอนนี้ยังทำไม่ถึงนะครับนะ เนี่ยบอกหมดเลยว่าของ China Airlines ไฟเท่าไหร่ออกเวลาเท่าไหร่อะไรยังไง นะฮะ ดีมากควรทำควรมีแบบนี้ นะฮะ ต้นไม้บ้านเขาเยอะนะทุกคน คือแบบไม่ได้แบบว่าปลูกแบบพอเป็นพิธีเหมือนบ้านเรานะนี่เขาปลูกกันจริงจังเลยทุกคนเนี่ย ดูดิ ปลูกจริงจังมาก ยาวเลย เนี่ยตั้งแต่ออกจากสนามบินมาก็คือมีแบบเนี้ยประปรายเรื่อยๆ ธรรมชาตินะ อยากให้บ้านเราปลูกแบบนี้นะ มันจะได้แบบร่มรื่นดูแบบ ต่างชาติมานักท่องเที่ยวมาก็จะได้แบบเห็นว่าแบบบ้านเมืองมันร่มรื่น พอมีพื้นที่สีเขียวเยอะๆ แล้วมันก็แบบจริงอยู่นะประเทศจีนเขาพัฒนาไปไกลเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการผลิตอะไรต่างๆ แต่ว่าเรื่องของ environment เขาก็ดูแลค่อนข้างดีนะ เนี่ยเรื่องของ green พวก sustainability พวกการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวในตัวเมือง นี่คือขนาดตัวเมืองปักกิ่งนะทุกคน นี่ยังไม่ได้หยุดคลิปเลยแบบเขาเรียกว่าอะไร uncut เลย ก็คือต้นไม้แบบเยอะจริงๆ ต้นไม้เยอะมาก แล้วปลูกเป็นระเบียบด้วยนะ เนี่ยปลูกเรียงกันแบบเป็นแถวเป็นแถวแบบดีมาก โอ้โฮแกเขาปลูกกันจริงจังจริงๆ คือถ้าเป็นเมืองไทยของเราก็คงเป็นแบบว่าทุ่งหญ้าป่าคานึกออกไหมที่แบบว่าไร้การดูแลแต่อันเนี้ยเขาปลูกเป็นแถวดีเฮ้ยนี่มีคนเดินตามแบบถนนตามทางด้วยนะเออเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะคะไอ้จุดไหนที่มันดีเราก็ควรจะเอาไปปรับปรุงในบ้านเราเนาะ